ก่อน ก่อน หิวไหม กินข้าวไหม ไม่กิน หนาวไหมล่ะ หนาวไหม เสื้อแขนมันตกหมดแล้วน่ะนะ ใส่ให้ก็กัด หนาวเห็นไหมนั่นน่ะนั่งผิงไฟอยู่นั่นแหละ ปอน นกมาแล้วน่ะนะ กินไหมข้าว หิวยัง หิวข้าวยัง หืม ไม่หิว ไฟไหม้ปากแล้วนะหนวดแล้วนะ ไม่กลัวไฟไหม้ปากเหรอ มันจะหนาวอะไรปานนั้น เป็นหมาก็ต้องอดทนในเสื้อก็ใส่ให้แล้วน่ะนะ หืม เอา ง่วงนอนหัวก็ฟาดกับเตา <laughs> ทำอะไรอีกอ่ะ อย่านะ อยู่เฉยๆ เงินปอน อย่าไปไล่กัดนกอย่าไล่กัดได้ไงนกอยู่ไกลนู่นน่ะ นั่งดีๆ เป็นไงหิวข้าวไหม ไฟมันจะไหม้เสื้อแล้วนะ ปอน มาอะไรวะ <laughs> มันจะไหม้เสื้อแล้วนะมันหนาวขนาดนั้น จะกินไหมข้าวอ่ะ โทรศัพท์ประงกหัวฟาดกับเตา <laughs> แต่ก็ไม่ยอมนอน ง่วงผิงไฟอุ่นๆหัวฟาดเตา <laughs> ก่อน เออ พอยังอยากกินไหมล่ะข้าวเนี่ยเตรียมข้าวแล้วนะ นั่งลงนั่งลง